สุขสำบายดีสำบายดี FC ทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้ม ส่องป้าเม้าสบายดียามเช้าเช้า ตื่นมายามเช้าก็ขอทักทายสบายดีเนาะ ผู้อยู่ต่างประเทศก็เป็นกลางค่ำกลางคืน ขอทักทายสบายดี ยามเวลาพักผ่อนนอนหลับฝันดีเนาะผู้อยู่ต่างประเทศ ผู้อยู่ฝั่งไทยก็กราบสบายดีเด้อสวัสดีเด้อทำการทำงานก็ขอให้โชคให้มานเนาะ โชคให้มานให้ร่ำให้รวย เบิ่งคลิปนี้สิพาเบิ่งพาชม พาเบิ่งพาชมทั้งอาเพิ่นว่าสิไปหาหมอ ทั้งอะไร ชมวิถีชีวิตยามเช้าแต่ละคู่แต่ละคนแต่ละเฮือนละซ่าน เฮ็ดหยังทำหยังว่าสั่น อยู่แถวไก่เลยเนาะพี่น้องเนาะบ้านน้ำโมงเฮานี่ละ ผลอาสิไปหาหมอ ไปก็ต้องไปแต่เช้าเพอมันไกล แขวงสะหวันนะเขต
สบายดีพี่น้องเบิดทุกคน ไปพุ่นแหละ
รถนี่ไปปลาไว้ใส่
ไปป้าน้องนกเขียนแล้วก็ขี่รถสายทางขึ้นนี้
โอ้ปลานั่งนักเรียน
สิไปหาหมอ
ไปตรวจพยาธินั่นแหละเจ็บแอวเจ็บมาไขลัง
นี่มาใครล่าง
นี่มาไขลังกินยาไปงวดหนึ่งเลย
สอง
สองเลย
ขึ้นไปสองเถี่ยวเถี่ยวที่สามได้นี่
ปลาเที่ยวที่สามเลย ปลาโถ
แต่มันก็ยังเจ็บอยู่นะดิ
ไปเที่ยวหนึ่งเบิดเท่าไดอ่ะ
ตับอิดนั่นเบิดละอันปลาย
ปลาโถ เบิดล้านกว่า
บัตรที่สองนั่น 730,000 จากเที่ยวนี่จะกี่เท่าใด
โถ อาเพิ่นก็บ่ได้ปลูกผักปลูกหญ้าปีนี้บ่ไหวว่าซะ
บ่อยู่ดีพี่น้องเอ้ย
บ่ไหวบ่รอดแล้วว่าซั่น
เจ็บมาขายล่าง
ยังบ่มีผักพอนานเลย
บ่แล้ว
บ่ไหวเจ็บแล้วอะ เจ็บจองใส่แอวบ่ไหวไปอ่ะมันสวยแหละไป
ที่เขาไปช่วยเขาให้เด็กก่อน
โอ้ไป คือว่าชุกแล้วยังบ่ ไปช่วยเขาให้ร้านก่อนจังไปว่าซั่น ต้องเตรียมกับเขาให้ร้านซะก่อน3 คน เนตรน้ำแล้วก็น้องหานตื่นแล้วบ่
ลุกแล้วทุก อีน้ำลุกแล้วน้ำ
มันยังเศร้าอยู่พี่น้อง ยังเศร้าอยู่นี่ดีน้องเนตรลูกเลย
เออเนี่ย
เผาหม้อข้าวติลูก
ปิ้งปลา
เผาปิ้งปลาใส่ลูกใส่
เด้ปิ้งปลาทู
สบายดีดู
สบายดีป่าลุง
ปิ้งปลาวานนี่นั่นแล้ว
หันหน้ามาดูค่ะ โอ้ยหน้าชิมลิม
เขา เห็ดอันแนวกินแล้วแล้วก็สิออกไปปล่อยงัว อยากสิได้มากินข้าวไปโรงเรียน
น้องเนตรเผาปิ่งปลา
คือนี่แหละได้ยอดอีน้ำนำบ่อยากได้เรื่องปานใด
ฟุกพกแดนนี่ลูกสาวจ้าพี่น้อง
น้ำนำบ่อยากปานใดใด
โอ้ยกระตึกกระเติดอันนั้นนะ
<laughs>
กระตึกกระเติดหางใหญ่สำคัญกับเอื้อย
อยากชุกแน่ละบ่
แม่มักปลาให้แหละปิ้งเผาปิ้งปลา เห็ดกินบางอย่างก็เห็ดได้เลยได้พี่น้อง
ได้อยู่ใครแน่ใครแล้ว
ได้เลยได้เห็ดกินเอง
อีนี่ใครอะไร พ่อแม่เตรียมให้แล้วก็เห็ด น้ำนะบ่เอาแล้วน้ำ ได้เลยช่วยเขาว่าในภาษา
เผาหมอเขานั่งเผา อุ้ย ยังปรุงหมอเขาบ่ได้เลยเนาะมันหลายเนาะ
เอาลาย
อย่ามันขวำใส่
คอยหนึ่งเพื่อพวกน่ะเด้ พวกเหตุงานอยู่หน้าน่ะเขาจะกับลายปานนี่ดอก
เนี่ยไผจะเอาออกไปให้เขาใส่
นี่เด้เขาอีเนตนี่
โอ้ออกไปส่ง
ออกไปส่งไว้พอย่อได้อยู่หน้านำ
โอ้เอาเขาออกไปส่งเนี่ยย่ออยู่หน้า ได้เวียกพี่น้องตื่นมา ออกไปปล่อยงัวเนาะน้ำ
ปล่อยงัวนำ ลายมันย่อบ่ได้แล้ว แต่มันลวก
แต่มันความใส่ เอาสิสวยเขา บ้านเฮาประมาณนี้ได้พี่น้อง
กระบุม ป้า เม้าเอาใหายได้นี่นะ
<laughs> เป็นมูลเป็นมัง
เป็นโมนป้า เม้าได้นี่ก็ได้
แตกมันแห้งเนาะอ่ะ
แต่หึง
โอ้ยหลายปีแล้ว
กลุ่มหึงได้นี่นะ
จนลืมเลย
กลุ่มหึงเติบ
หึงหะเลแต่ข้าวใด หลายพระหลายปีพี่น้องเลยตั้ง10 กว่าปีละ ป้า เม้าซื้อสองอัน ซื้อแนวสวยขาวนี่กระตุกสวยขาวนี่ซื้อสองอัน
ไม่ใช่ เลื่อน
และแบ่งให้อาอันนึง
ไปนี่ให้มันชุบเป็นขา
มันเป็นไหมเด้พี่น้องเป็นไหมนี่มันจี
ก็เลื่อนมาก
ใส่ได้หึง บ้านเฮาเอิ้นว่าเป็นมูลเป็นมัง
ลวกเขาก็ได้แม่ที่หนึ่งน้อย
เนาะ ป้าโธ่ มวยบากใหญ่
โอ้ หนึ่งน้อยกับพ่อของหลายคน <laughs>
แมน อันนี้สิเป็นวิถีชีวิตยามเช้าๆเด้พี่น้อง สิหนึ่งข้าวเป่าไผ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ แต่ละเฮือละซ่านก็เฮ็ดกินหยังปลาทูก็สิแม่นปลาทูอัน
โอ้ยปะทูวานนี่แหละ
น้องเก็บ ใหายมาแหละเนาะเป็นกับข้าวให้หลานไปโรงเรียนเนาะของบ่าวเก็บ
วานนี้ก็ วานนี้ทงหนึ่งพากันกินนะ วานนี้ป่นเอา
วานนี่ปน
คนลูกพักกินกับพัก
บ่าวเก็บทางอุดรเพิ่นให้ ปลาทูมาเนี่ยเนาะ ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อบ่าวเก็บเนาะ
อันเจ้าชุกแล้วบ่เขาจ้ะ
ชุกยังบ่ทันหนึ่ง
เอาโหลดเดอร์ไปใส่บูชาเจ้า
ข่อยลูกมาแล้วข่อยกา
โอ้ยข่อยคันบ่ไปข่อยยังเฮิง
ข่อยก็ต้องเอาตัวเองก่อนได้ข่อยบ่ทันชนกับเขาฮะ
ข่อยบ่ทันตื่นข่อยบ่มีทางนะเห็นบ่ว่านนี่ข่อยไปหาเจ้าเอาเขาบูชาน้ำเจ้าอันเด้ ข่อยหากระตื่นได้
เมื่อคืนนี่ป้าเมานอนเด็กมานะมาเล่นกับสาวหลัง
มาเล่นพี่บ่เมื่อคืน
มาเล่นพี่คุยกันจนตีหนึ่งกินข้าวปุ้น
ข่อยบ่ได้ไปเลยได้คืนนี่
โอ้ยว่า
ข่อยมีทางไปดิ
ว่าอยู่โอ้น่าไผ่คือเงียบแต่เนาะว่าฉันมีแตลานมา
ข่อยมีทางไปไปกินรถเด้อ
มีตะลานมากินว่าฉันบ่เห็นน่ะไผ่ลายอยู่นอนดักแต่เนาะฉัน
ดอนบ่หลับดอก
โอ้ดักป้านนี่จะว่าเจ็บอีกแล้วบ่จักว่า
ก็เจ็บอยู่
อย่างงี้ว่าสิไปหาหมอเพิ่นก็เลยดัก
เออสิไปหาหมอแล้ว
อย่างงี้
อย่ามันตื่นช่วยเด้มันสิปวดโตปวดต้นเนาะ พอดแล้วว่ะ
น้องเนตรบ่ค่อยมักปากดอกพี่น้อง มีแต่เท้าอันนั้นแหละดื้อๆที่มา
บ่ได้เว้า
มาหอมแก้มป้าเมานะ หลานชาย หลานชายอะไรลูกสาวจ้าเนาะบางคนเพิ่นก็เป็น FC ใหม่เข้ามาเพิ่นก็ยังบ่จัก หลานป้าเมานี่แหละเนาะ หลานเป็นลูกพี่ลูกน้อง ลูกพี่ลูกน้องแม่น ป้าเมาอ้าย พ่อป้าเมานี่เป็นอ้ายพ่อสาวจ้า แนวนั้นดอกพี่น้อง
คิงๆนี่แหละ
แม่นเป็นอ้ายแท้ๆนี่แหละ
หายแท้
ลูกพี่ลูกน้อง หอมมีแต่อยากหอมแก้มป้าเมา ดื้อ ดื้อบ่ให้เว้า
ยังบ่ลุกนะหัน หันเอ้ย หัน หัน ยังบ่ได้ลุกได้ตีนได้
แม่สิลูกบ่ของมีแต่เต้นแต่ดีด
เจ็บขานอนบ่หลับเจ็บขา
หมายคงเต้นดีดแลนสิว่า
ไม่ ของเจ้าบ่ได้ออกไปเมื่อหน้าคราวเดียวละเขามาแล้วมาหาหมู่ได้เมา มันก็ชูทางเต้นได้เนาะ
ไม่ ดูทางเพิ่นเล่นแล้วเฮ้ย
เล่นและบาดนี้
ผู้ชายน้องเอ้ยดื้อ
เจ็บ
ยามเช้าๆนี่เบิ่ง เบิ่งวิถีชีวิตครอบครัวอะไร จัดให้ร้านแล้วแล้วก็สิไปแล้วบาดนี้
เออไปแล้วให้มันทันรถเที่ยวแล้ว
เบิ่งทั้งครอบครัวสาวหลังยังบ่ตื่น พี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานนะบ่ว่าเอาหักตื่นสิสวยๆแหน่มันเหย้าเมื่อคืนนี่
เออ
เมื่อคืนนี่นอนดึกนี่ดิ โอ้ตื่นแล้วเปิดหน้าต่างแล้ว ตื่นแล้ว
เปิดกับโอ้ย
เบิ่งไปเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งทางอัน สาวหลังเพิ่นตื่นแล้ว ไผตื่น สาวหลังบ่หรืออาข่อยตื่นบ่ฮู้ ยามเช้าๆนี่ ป้า <laughs> เฮ้ย หลักฐานเมื่อคืนนี่ย่างป้าโธ่ เตานี่มันก็ถามหา ห่านเลย โอ้หัวอีกพุ่น หากระตื่นบ่ ข่อยก็หากระตื่นคือกันเด้อา ตื่นพักหนึ่งอยู่ดอกหักเผื่อมังง่วงเงี่ยงเขาอ่อน พี่ทางอาหากระดังไป <laughs> อะไรสิไปหาหมอมื้อนี้ เพิ่นเลยตื่นเช้าทางนั้นน่ะ
พ่อเพิ่นจะนอนแต่ว่าค่ำ
กินสิบ่ทันช่วยนะอะไรนี่เนาะ โอ้ย ตื่นมาแล้วโง่ใส่ถ่านก่อน
เลาะหาอัน ย่างเลาะแล้วหากันโง่มาดังไฟ
ไปเลย แต่ละเฮือนกะประมาณนี้เลยพี่น้อง กันพาเลาะนี่แห้งบ่ว้าวเนาะ เมื่อคืนนี่เพิ่น กินส้ม กินส้มแซวเพิ่น ปิดงานติ ปั่นข้าวเนาะ บ่าวติ่งไปปั่นข้าว กินซุ่มแซวมีเบาแพงแน่ กินข้าวกับปิ้งเป็ด แล้วก็กินข้าวปุ้น คลิปนี้เบิ่งวิถีชีวิตยามเช้าๆเนาะ คลิปก็ยาวสมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้บักสุดหล่อสาวหลังคู่หนึ่ง โพด บักสุดหล่อนี่ปุ้ยเนาะ พากันหล่อแต่ได้สองนี่ โพด เพิ่นได้ควายเถิกคู่หนึ่ง ความขยัน ความอดทน พี่น้องเอ้ย ความสู้ชีวิต นับว่าสุดยอด นับว่าสุดยอดเลยเด้ สาวหลังเนาะ แล้วบ่าวติ่ง แต่ยังมีน้องสาวผู้อยู่ไทยอีกเนาะ ที่มาเนาะ แม่น้องสิงหา ไปทำงานหลายผาหลายปีเนาะ จนมีไม้มีมือ จังมาตั้งหลักปักฐานอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ ตะกี้ก็มีแต่แม่อยู่ มีแต่แม่อุ่นอยู่ อยู่เฮือนหลังนี่แหละพี่น้อง นี่ หาเงินหาคำจนมีไม้มีมือพอแหละ นี่ได้รถเนาะ ได้รถ รถนี่ก็แม่นเนาะ พอดีได้ทำมาหากินหั้นนะพี่น้อง คันซั่นโอ้ย ทุกข์ยากหลายเนาะ ของสาวหลังกะบ่มีพ่อ อาป้าเม้านี่ อาอุ่นนี่ สู้ชีวิตเนาะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาค้าขาย ของบ่มีผัวเนาะพี่น้อง ลูกสองคน มีสาวหลังแล้วก็สาวหลำ พอเฮียนจบ ม.6 เนาะ ตะกี้ส่งลูกเฮียนจบ ม.6 แล้วก็บ่เฮียนต่อเลย สาวหลังตัดสินใจไปหาเงินดีกว่าว่าซะ พอเฮียนจบ แต่น้องนะเฮียนแต่ ม. อาจสิเป็น ม.2 ม.3 นี่แหละ สาวหลำ น้องน่ะสิไปก่อน ไปหาเงินก่อน เอื้อยน่ะจบ ม.6 จั่งได้ไปนำหลัง สู้พี่น้องเอ้ย สู้ชีวิตนี่ แม่นคือกันเบิดป้าเม้าแน่ นี่สาวจ๊ะก็บ่ทันมา สาวจ๊ะก็ยังหาเงินส่งน้องเฮียนเนาะ ลูกอะไร ได้นำเฮาสู้เฮาซน สู้อดทนแล้วก็เก็บกำพี่น้อง อดออมเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าอดทนต่อเวียกต่องาน แล้วก็อดออมเนาะ ใช้จ่ายประหยัด คือกันพี่น้องเด้ แต่ว่าป้าเม้า <laughs> ป้าเม้าก็อดออมกัน ได้แต่เฮือนอยู่เนาะ ป้าเม้านี่เนาะ อดคือกัน ได้แต่เฮือนอยู่ แล้วก็พอได้ใช้ได้สอยส่ำชาวนาพี่น้อง ได้รถไถเฮ็ดนา รถจักรอีห้าง พอได้ขี่ตะตอดแตดๆ บัดนี้ก็ป้าเม้าสิดังไฟนึ่งข้าวก่อนเด้อ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเนาะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องป้าเม้าแหน่เด้อ สบายดี